หลังจากที่จีนได้ยกเลิกนโยบายโควิดเป็นศูนย์ตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมาแล้วนั้น ได้มียอดผู้ติดเชื้อรายใหม่ในประเทศจีนมากขึ้นจนกระทั่งต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ มียอดผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มมากขึ้นวันหนึ่งเป็นล้านคนด้วย ด้วยเหตุการณ์ดังกล่าว จีนได้เริ่มทดลองผลิตวัคซีน mRNA เหมือนวัคซีนไฟเซอร์และวัคซีนโมเดอร์นาแล้วครับ โดยบริษัท CanSino Biologics ของจีน ได้แถลงว่าได้เริ่มระยะทดลองผลิตวัคซีน mRNA ในการป้องกันโควิด คาดว่าจะผลิตได้ หนึ่งร้อย ล้านโดส ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ โดยเริ่มต้นยังใช้ชื่อย่อว่าเป็น ซี เอส สองศูนย์สามสี่ ซึ่งเน้นพุ่งเป้าไปที่โอไมครอนสายพันธุ์กลายพันธุ์ใหม่นะครับ และหลังจากที่จีนได้ยกเลิกนโยบายโควิดเป็นศูนย์ตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เป็นต้นมาแล้ว จีนได้มีผู้ติดเชื้อโควิดมากขึ้นเรื่อยๆ จึงได้ผลิตวัคซีน mRNA ขึ้นมา ตั้งแต่จีนติดโควิดตั้งแต่สายพันธุ์อู่ฮั่น จีนได้พัฒนาการผลิตวัคซีนมาแล้วทั้งหมด เก้า ชนิด ผลิตเองใช้เอง ตั้งแต่วัคซีนเชื้อตาย วัคซีนเชื้อเป็น แต่เพิ่งเริ่มผลิตวัคซีน mRNA ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ เหตุผลหลักที่ผลิตวัคซีน mRNA ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เป็นเพราะว่าวัคซีน เก้า ชนิดตั้งแต่จีนผลิตมา ยังไม่มีตัวใดเลยที่รับมือสายพันธุ์โอไมครอนได้ และทำให้มีการติดเชื้อกันมากมายในช่วงปีนี้นะครับ วัคซีน mRNA ที่ผลิตโดยบริษัทแคนซิโนนี้ จีนได้นำมาเป็นวัคซีนเข็มกระตุ้น ซึ่งเป็นหนึ่งในวัคซีนที่มีอนาคตที่ใช้เทคโนโลยีการผลิตวัคซีน mRNA แบบเดียวกับที่วัคซีนต่างชาติผลิตอย่างไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาครับ สรุปก็คือประเทศจีนได้ผลิตวัคซีนรุ่นใหม่ mRNA แล้วในการต่อสู้กับไวรัสโควิดโอไมครอน ซึ่งเริ่มผลิตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้โดยบริษัท CanSino Biologics ของจีนนะครับ และสุดท้ายหมอยงขอเน้นให้คนที่เคยฉีดวัคซีนเข็มสุดท้ายมานานเกิน สี่ เดือนแล้ว ไปฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นกันนะครับ เพื่อเสริมภูมิต้านทานเราให้สูงขึ้นในการต่อสู้กับโควิดนะครับ และก็อย่าลืมสวมแมสอย่างมิดชิด ล้างมือบ่อยๆ แล้วก็อยู่ห่างกัน ไม่ว่าโควิดมันจะกลายพันธุ์ไปกี่สายพันธุ์แล้วก็ตาม ด้วยความห่วงใยเสมอนะครับ จากใจหมอยงครับ